สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการถอดขอรั้งปลอกของปืน cz Compact นะครับ มี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่ติดตามในในช่องนะครับ มาขอให้ออกคลิปการถอดขอรั้งปลอกของปืน cz Compact นะครับ วันนี้ผมจะมาถอดให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการบำรุงรักษาปืนให้กับทุกๆท่านนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากครับ เอาแบบบ้านๆเลย เรามีตัวแส้ด้ามของแส้ล้างล้างปืนใช่ไหมครับ เราเตรียมมานะครับ ไม่ต้องหาไม่ต้องหาเครื่องมือแพงๆ แบบราคาหลายร้อยหลายพันนะครับ ไม่ต้องนะครับ แล้วก็นี่ครับ เตรียมดอกรีเวทไว้หนึ่งดอกนะครับ เอาเป็นดอกแกนเล็กนะครับ แกนเล็กหนึ่งดอก แล้วก็ให้ท่านฝนฝนหัวตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ให้มันมนๆนะครับ นิดนึงนะครับ สองอย่าง มาเริ่มดูกันเลยนะครับ เคลียร์ปืนก่อนนะครับ นะครับ ปืนไม่มีไม่มีกระสุนนะครับ ไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงนะครับ ปลอดภัยนะครับ ปืนปลอดภัย การถอดก็นี่ครับ ง้างมาที่ฮับล็อกนะครับ แล้วก็พลิกใช้แม็กนะครับ กด ผมใช้แม็กเลยครับ เอาแบบบ้านๆเลย เราไม่ต้องเอาเครื่องมือแพงๆมาถอดนะครับ แล้วก็ถอดออกมาไกหลอดกระเด็นหนีไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเก็บ อ่า โอเค อ่า ท่านเพื่อนๆนะครับ พลิก พลิกสไลด์ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆจะเห็น จะเห็นนี่นะครับ รูตัวเนี้ย เห็นไหมอ่า เนี่ยตัวนี้ครับ รูตัวเนี้ยก็คือ รูสลักที่เราจะถอดขอรั้งปลอกนะครับ ที่จะถอดขอรั้งปลอกตัวนี้นะครับ วันนี้ไม่ไม่ไม่พูดเรื่องการถอดเข็มนะครับ การถอดเข็มก็ไม่ยากนะครับ ถอดเข็มก็แค่เราตีสลักตัวนี้ออก ตีออกไปฝั่งไหนก็ได้ พอออกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เทเข็มแทงชนวนออกมาเลยนะครับ ก็แค่ระวังตรงนี้เข็มกระเด้งออกเฉยๆแค่นั้นเอง ตัวนี้ขอรังปลอกก็เหมือนกันครับง่ายๆ อ่า มาดูวิธีการถอดนะครับ พอเราเห็นแบบนี้นะครับ สลัก แล้วก็หงาย หงายสไลด์ขึ้นมาดู อ่า เราจะเห็นนะครับ ตรงเนี้ย นี่นี่นี่ มันจะเป็นสลักอยู่ ให้ท่านตีจากฝั่งบนนะครับ ตอกจากฝั่งบน ตอกเบาๆนะครับ จากฝั่งบน ให้สไลด์ เอ้ย ให้ เอ่อ แกนที่มันล็อกขอรังปลอกเนี่ย หลุดออกมานะครับ ดูนะครับ ใส่ แบบนี้ ผมดูผ่านกล้องนะครับ แต่มันจะมองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ ใส่ไปตรงๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ย ตัว ด้ามมันนะครับ ตอกเบาๆนะครับ ค่อยตอก นะครับ ก็ค่อยๆตอกนะเนี่ย มันก็จะเริ่ม มันจะเริ่ม เริ่มออกมาแล้วครับ เริ่มออกมาแล้ว นะครับ ตอกเบาๆนะครับ ตอกเบาๆ ไม่ต้องใช้กำลังมากครับ นี่ครับ เริ่มถอยออกมาแล้ว เห็นไหม เกือบสุดแล้ว ตัวนี้ นะครับ เราก็ตอกให้สุดไปเลย เราก็เอามือช่วยบีบ บีบขอรังปลอกให้เข้า ให้มันชิดเข้าไปนิดนึงนะครับ อ่า สุด <laughs> นี่เลย สุดดอกรีเวทนะครับ แล้วพลิกกลับมา มันตัวนี้ก็จะคาอยู่ แล้วสลักก็ อ่า นี่นะครับ หล่นออกมางี้ นะครับ บางท่าน เอ่อ ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเวลาใส่กลับเราจะใส่เอาหัวนี้เข้าดีหรือหัวนี้เข้าดี ผมมีคำแนะนำนะครับ เอา เอ่อ เม เมจิกนะครับ เมจิก แต้มไว้ แต้ม แต้มฝั่ง ฝั่งหน้า หน้าฝั่งนี้ครับ แต้มของสลักไว้ครับว่า เนี่ย อย่างผม อย่างผมแต้มไว้ให้เป็น ให้ดูนะครับว่า ตรงเนี้ยผมแต้มไว้ ก็คือเวลาเราจะใส่กลับอะ เราก็ เอาฝั่งเนี้ย ไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่กลับลงไป นะครับ เราจะได้ ไม่กังวลว่า เอ๊ะ สลักมันอยู่ตรงนี้ไหม ตรงนี้เวลาเราใส่เข้าฝั่งนี้จะแน่นไหม หรือว่าจะเป็นฝั่งนี้จะแน่นหรือไม่แน่น บางคนจะกังวลมากนะครับ ก็เลยมี ไอเดียออกให้ก็คือเอา เอาเมจิกแต้มไว้นะครับ ว่าสลักอยู่ฝั่งไหนนะครับ พอได้ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็แค่ กดตัวเนี้ย กดขอลองปอกให้เข้าไป กดให้มันเข้าไปเงี้ย กดเข้าไป แล้วก็ดึง แล้วก็ดึงออก ปั๊บ ออกมางี้ แล้วก็ค่อยๆปล่อย กุมไว้ให้ดีนะครับ ระวังสปริงมันดีดกระเด็นออก ก็จะออกมาแล้ว ขอลองปอก นี่ครับ ออกมาแล้ว สปริงก็ มีแค่นี้นะครับ ของปืน cz compact นะครับ ถอดแค่นี้ เดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูนะครับ ขนาดปืนผมเช็ดตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดู เดี๋ยวจะเอา กระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดให้ดูว่ามันสกปรกมากน้อยแค่ไหน นี่นะครับ นี่ เป็นไงครับ <laughs> สกปรกน่าดูเลย ขนาด ตอนตอนผมไปยิงปืนมาแล้วผมไปล้าง แล้วคราวนี้ผมขี้เกียจถอดนะครับ ตอนนี้ขี้เกียจถอด ก็เลยสกปรกแบบที่เห็น ข้างในเนี่ยจะสะอาด แต่ว่ามันจะสกปรกสกปรก มันจะอยู่คราบฝังลึกมันจะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด แค่นี้ครับ ทางที่ดีก็ ถอดตอนเราล้างปืนทั้งหมดนะครับ ถอด ตอนนั้นจะดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะออกอีกคลิปหนึ่งคือ ถอดทำความสะอาดครับ มีท่านท่าน เอ่อพูดเอ่อพี่น้องที่ติดตามนะครับ ว่าอยากจะให้ ออกคลิปเป็นแนวทางการ การดูแลบำรุงรักษาปืน การล้างปืน การ ใส่ระบี เอ่อ ใส่จาระบี ใส่น้ำมันปืน ใส่แบบไหน อ่ะ เดี๋ยวผมจะออกคลิปให้นะครับ ก็อ่ะ มาดูการประกอบคืนนะครับ การประกอบคืนก็ จับสไลด์ให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ สปริงนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแบบนี้ ก็ขอลองปอก นี่นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้ ใส่ลงไป จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด กดตรงนี้ กดลง กดลงไป แล้วก็ดึงถอยหลังนะครับ กดตัวนี้ ให้ยุบลงไป แล้วก็ดึงถอยหลังกลับมานะ ดูดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ เราเอาไฟฉายมาตั้งให้เห็นแสงตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้เห็นแสง เดี๋ยวผมเอาไฟฉายมาตั้งให้ให้ท่านดูก็แล้วกันนะครับ จะได้ดูเป็นแนวทาง เนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นไหมเอ่ย เนี่ยพอเรากดปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ดึงถอยหลังปุ๊บอ่ะ เอ่อ รูมันจะไม่ตรง เราก็ต้องดึงถอยหลัง ถอยหลังนิดนึง เนี่ยนะครับ ให้รูมันตรง พอรูมันตรงปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นแสง นี่นะ เราจะเห็นแสงออกมาอย่างนี้ นี่ นะครับ นี่ นี่ เราจะเห็นแสงนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราปล่อยมัน ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ดึงถอยหลังเนี่ย เราก็จะใส่ไม่เข้านะครับ บางคน บางคนถ้า ถ้าไม่เป็น ถ้าไม่บอกไว้ เวลาเขากด เขาก็จะกดอย่างเดียว มันก็ มันก็จะไม่เข้านะครับ เราก็ต้องกด กดขอรองปลอกตรงนี้ กดเข้าไปหาสไลด์แบบนี้ แล้วก็ ดึงถอยหลังด้วยนะครับ กดด้วย ดึงด้วย ให้เห็นแสงแบบนี้นะครับ นี่ แสงแบบนี้ พอเห็นแสงปุ๊บ แบบนี้นะครับ พอเห็นแสงแล้วปุ๊บ แล้วก็สลักใส่ลงไป เราเอาสลักคาไว้ก่อนก็ได้นะครับ นิดนึง ผมมองผ่านกล้องไม่ถนัดนะครับ ขออภัยด้วยครับ มันจะฟิต มันจะฟิตมากนะครับ มันจะฟิตนี่ เราใส่คาไว้งี้ก่อน มันจะฟิต แล้วกด กดลงไป แล้วก็ถอยหลังนิดนึง ก็ใช้มือกด แบบนี้นะครับ มันก็จะแข็งนะครับ มันต้องใช้แรงออกแรงนิดนึงครับ ไม่นิดนะ ออกแรงเยอะหน่อย ชุบ เคาะ เจ็บมือ <laughs> เริ่มเข้าแล้วนะครับ กดไว้แล้วก็เคาะ นี่เข้าแล้วนะครับ เข้าแล้ว เราเคาะเราไม่ต้องกลัวมันเสียหายนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นพลาสติก พลาสติกมัน มันไม่ไปกระทบกับเหล็ก เหล็กไม่บินนะครับ เราก็ เคาะลงไปเลย ไม่ต้องไปกังวลนะครับ แล้วก็เคาะไป แล้วก็กด กดไปปุ๊บ อ่า กดเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้ เข้าไปแล้ว เราก็ดู ดูตัวนี้ เสมอนะครับ ดูเสมอ ดูตัวนี้นะครับ ให้มันเสมอผุกลงไปข้างใน แล้วเรายังไม่มั่นใจก็ ใช้ดอกรีเวทเนี่ยนะครับ จิ้มตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตอก อืม แค่นี้ อืม รูดไม่ให้สะดุดมือนะครับ รูดดูไม่ให้สะดุดมือ เลือกรีเวท ดอกรีเวทรูดดูไม่ให้ ไม่ให้สะดุดมือครับ หรือมองแบบนี้ก็ได้ มอง มองแบบนี้ ไม่ให้มันโผล่ขึ้นมา แค่นี้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อย การถอดประกอบขอรังปลอกนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้ แค่นี้เองครับ เป็นแค่เส้นผมบังภูเขานะครับ ไม่ค่อยมี ใครทำคลิปการถอดแบบละเอียด การถอดแบบแนะนำวิธีการถอด ไม่ค่อยมีใครทำ ผม เอ่อ ในฐานะคนที่ ชอบปืน ชอบเล่นปืน ชอบ เอ่อ แกะแคะ แกะเกา หรือชอบรื้อ ชอบอะไรเราก็ แกะให้ดูนะครับ แกะให้ดู นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธี ก็ใช้ได้เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การถอด ขอรังปลอกของ cz Compact นะครับ อขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านที่ติดตาม ท่านอยากจะดูการ ถอดประกอบหรือว่าจะ มีปัญหาเกี่ยวกับปืน cz ตัวนี้ก็บอก ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบข้อสงสัยให้ นะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ